ก็สวัสดีเพื่อนและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับมาอยู่กับผมนะฮะ VOG Search Rap พร้อมกับเกมใหม่นะฮะที่เป็นเกมในของ MFT The Thetan Arena นะครับถ้าผมเรียกชื่อเกมผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เกี่ยวกับเป็นเกม MFT นะฮะที่สามารถทำให้เราได้เงินฟรีนะแต่ว่าอันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงนะครับอย่างแรกเลยเราก็ต้องมีกระเป๋าMetaMask นะฮะซึ่งอันนี้เอาไว้ทีหลังแล้วกันเรามาเล่นเกมก่อนว่าสนุกไหมในของตัว เกมนี้นะฮะโอเคงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ยังไม่มีภาษาไทยนะมันมีภาษาอังกฤษนะครับตัวละครผมมีทั้งหมดประมาณ3ตัวนะฮะ คือผมยังเล่นไม่เป็นเลยนะฮะก็ใช้ตัวนี้ดูรักกันน่าจะถึกนะน่าจะถึกนะฮะ น่าจะถึก ส่วน skill เอา skill อะไรดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill อะไรมันดีที่สุด เอา skill อะไรดีล่ะ ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นเหมือนกันอะไม่รู้ว่ามัน ยังไงกันบ้าง ก็ เลื่อนมั่วๆไปก่อนละกันนะครับ เอาอันนี้นะฮะส่วน skill อันนี้ก็ อันนี้ละกัน โอเค ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนั้นเราก็กดไปเล่นกันได้เลยใช้เวลาเล่นไม่กี่นาทีหรอกเกมเนี้ย แต่จะโชว์เทพให้ดูนะครับ ว่าเทพเขาเล่นกันยังไง ก็เป็นเกมแนว MOBA นะก็คือ 4v4 นะครับก็สามารถทำการสร้างห้องเชิญเพื่อนมาเล่นด้วยกันได้นะเกมเนี้ย ว่าไงใครจะมาเล่นปะ มา เปิดเสียงเนาะได้ยินเสียงเกมไหม ได้ยินอยู่เนาะ นี่ครับนี่ครับประมาณนี้เลย เกมแนว MOBA ตก ตัวละครเราไม่ดีอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอเราเล่นกาก <laughs> โอ้ย ตัวเขาโหดเกิน กันครับกันเปิดโลกกัน วิว2ก่อนใจเย็นๆ อ๋อ เลือก skill ผิดนะครับไม่รู้จัก skill พอดีเพิ่งเล่นเหมือนกันงงเหมือนกัน อ๋ออันนี้คือวาร์ดเหรอ มาก็คงวาร์ดแหละ ตาย แจกตัวเราเป็นตัวแทงนี่ <laughs> เป็นไงคนไม่เคยเล่น ROV ไม่ใช่ดิคนไม่เล่น ROV ตายเข้าไปโอ้ skill นี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าต้องอยู่ตรงกลางอะ ระยะไกลมันไม่ค่อย work ตาย ก็คือทีมใครฆ่าได้25คนก่อนและ ทีมใครนำไป25คน ทีมใครฆ่าคนนำไปแล้ว25คนก็ชนะไปหรือทีมใครที่ ฆ่าคนได้เยอะที่สุดและหมดเวลาก็จะชนะไปประมาณนั้นละมั้ง เท่าที่ดูๆนะฮะ โอ้โหจะวัดสักหน่อยปะเถอะ ไม่เป็นไรครับพวกเราโหดอยู่ละบุกเข้าไป ปุ้มนิวเคลียร์ เป็นไง โหดไหมล่ะ โหดจัด <laughs> แพ้แน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรครับเรานามเขา2อยู่ เราฆ่านาม เราฆ่าเยอะกว่าเขา2ตัว เราฆ่าเยอะกว่าเขา2ตัว ถ้าเวลาหมดเรายังชนะ แต่ก็ไม่แน่นะ ไม่รู้ว่าจะโดดเข้าไปหากองศพทำไม โอ้ตัวถ่วงชัดๆเลย ว้าย โคตรถ่วงเลย ผมนี่โคตรจะถ่วงอ่ะ เหลือเวลาอีก36วิ ไม่ต้องกลัว สิพี่แท้งเอง เปิดโลกกันโลกหมดแล้วถอยถอยถอย ฆ่าได้สักทีกว่าจะฆ่าได้สักตัว ส่วนถ้าเราไม่ทำอะไรเราอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันจะฮีลเลือกมาให้เรา นี่กันกระสุนกันกระสุน ชนะ เป็นไงเล่นตาหนึ่งมันไม่ถึง10นาที5นาทีเลยประมาณ2นาที50วิเนี่ยแหละ ผม ไม่ได้ MVP ฮะได้ 12.4 นะอัตราในการฆ่านะฮะโอ้ย ประมาณนั้น นี่จบไปแล้ว แรงอะไรไม่รู้ <laughs> นี่ถ้าแรงขึ้นก็จะได้ของเนี่ย เอาไปแลกเงินนะฮะเอาไปขายเอาไปขายเอาไปแลกเงิน เล่นตัวนี้ไม่เป็น เปลี่ยน ตัวนี้ล่ะลอง เล่น3ตัว ลองเล่น3ตัวนะ เกมเข้าใหม่ๆอยู่ผมก็มือใหม่เหมือนกัน อ่ะปืนกล เอาวานแล้วกัน อ๋อนี่โอเค ไปต่อ รอบนี้เราเปลี่ยนตัวละครมาละ ไหน ดูทีมสิ ซึ่งตัวละครนี้เขาแจกมาให้นะส่วนตัวที่เหลือคือเราจะเป็นต้องซื้อ เราต้องซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็จะไม่ได้ สมมติเกมนี้เขาเล่นเก็บแรงฮะเพื่อเอาในของเหรียญ MFT เอาไปแลกเงิน แต่ว่าแรงมันขึ้นยากมาก แรงขึ้นยาก แต่ว่ามันลดมันก็ลดนะฮะขึ้น24ก็แล้วก็ลด24เหมือนกันก็คือ เท่ากัน <laughs> มันลดเท่ากับขึ้นเนี่ย ขึ้นเท่าไหร่ก็ลดเท่านั้นเนี่ยในหนึ่งตา เก็บวิวก่อน ให้ได้วิว2ก่อนนะ ปล่อย skill รัวๆ เฮ้ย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 อย่าบ้า โอ้โหแมน มันสละเกิน นี่ ทีมเรา เราค่าเยอะกว่าเขา1ตัว skill นี้ทำอะไรวะ <laughs> โดดไปตายแบบโง่ๆ โอ้ อ๋อ อันนี้คือวาร์ด เล่นไม่เป็นฮะตัวนี้จริง ตัวนี้เล่นยากฮะ เรายังไม่เข้าใจในของ skill เลย แต่ว่ายิงแรงนะ โอ้ย ปล่อย skill ครับ อู้ skill นี้คนเขาใช้เยอะ อ๋อ skill นี้ โอเค ถอยหน้ากำลังหาง ต้องกด2ครั้ง เป็นไง เป็นไง มือใหม่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะโชว์ MVP ให้ดูเลย เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย หิวเลือกก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน เราฆ่าน้ำเขาไป3ตัว ทีมเรามันใช้ได้ โหดจัด ยิงรัวๆเข้าไป skill ไม่กี่วิเอง อ๋อ อยากให้ผมเข้าใจ skill นะครับ ยิงไป ตาย แล้วกูก็ตายตาย นั่นไง <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เหลือเวลาอีก15วิ14ฮะ ชนะแน่นอนเรานำเข้าไปละ ชนะฮะ3 2 1หมดเวลา ทีมเราชนะ นี่ โอ้ยผมได้ MVP ด้วยว่ะ ได้ไงวะตายเยอะขนาดนี้โอ้โหโหดเกิน <laughs> ไม่น่าจะได้ MVP นะ สงสัยเขาน่าจะกากกว่าฮะ ว้าว MVP นี่แรงขึ้น24ฮะบวชมา24ประมาณนี้ ฮัชชอ นี่เลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปเล่นอีกตัวหนึ่งนะฮะมีทั้งหมด3ตัวนะซึ่งเขาแจกมาให้เราเล่นฟรีๆ3ตัวส่วนที่เหลือก็คือเราต้องซื้อ ตัวนี้เราต้องเปลี่ยน skill เอาอันนี้โอเคแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเอาอันนี้เหมือนเดิม แล้วก็กดไปเล่นต่อ ก็เล่นทั้งหมด3ตัวนะที่เขาแจกฟรีมาให้เล่นอ่ะ ส่วนสนามก็มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราสามารถไป สร้างทีมได้ จบไวมากฮะ <laughs> สมมติจะมีคนเล่นแต่ตัวละครฟรีนะถ้าคนที่จะเล่นตัวละครเติมก็คือเราจะต้องมีกระเป๋าMetaMask MFT อ่ะถ้าไม่มีก็จะซื้อไม่ได้ ส่วนเติมเงินบาทผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเติมได้ไหม แต่ที่แน่ๆนะฮะเรามาเก็บของฟรี ตายนั่นไงเรียบร้อยตายหนึ่งตัว ลุมแม่งเลยวัยรุ่น ไปละจะตายละเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด วัยรุ่นใจเย็นๆวัยรุ่น โอเค ตายแล้วหนึ่ง โอเค ล่วงล่วงเพิ่นเลือกก่อน ตามปองปากการกัน การเพิ่นเลือกก็คือเดินอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเดินไปไหนฮะ อยู่ ไม่ต้องยิงไง เดินไปเรื่อยๆ ถ้าเขายิงเรา อาชา เพิ่มเลือกก่อนใจเย็นๆ เขาวงด้วย ลูกวงด้วย หลบหลบหลบ โอเค น็อก แจ๋ว เพิ่งเลือก <laughs> ใครเร็วใครได้ ใครเร็วกว่าใครได้นะฮะ ทีมเราเหนือกว่า <laughs> วิวสองอีปะโต โดดเข้าไป วิวสาม วิวสาม เขาวิวสี่ วิวห้าละ ตัวเพิ่งวิวสามเอง ตายแล้ว ไม่เป็นไร เสมอครับ มาค่าเท่ากัน น็อก เรียบร้อย อุ้ย โดนแช่แข็ง โอ้โห ตาย โอ้ย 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 เอาเขาฆ่าเยอะกว่าเรา4ตัว อย่างนี้แพ้แน่ <laughs> ใจเย็นเย็น โอเค จำ เพิ่มเลือกก่อน อยู่แต่ข้างล่างข้างบนไม่ไปเลย <laughs> สุดยอดของทีมฮะ แจ๋ว ลอกไก่ ลอกไก่ อีกหนึ่งวิ เฮ้ย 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 แจม ลบ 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 จะตายลูก นี่ บัง เก่งเหมือนกันนี่ว่า พวก <laughs> เลยเวลาอีก10วิฮะ ชนะแน่นอน เฮ้ย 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 อย่าไปตาย เฮ้ย เฮ้ย หลบ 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 ดีมาก ใช้สกิลหนีได้ ฉลาด ฉลาด นี่ หนีครับ หนีเดี๋ยวตาย <laughs> MVP เอ้ย ก็คนมันเขามันเก่งอะครับ ทำไงได้ล่ะนะ นี่ครับ โอ้โห คนที่ได้ MVP 605 ผมเพิ่งได้ 9 เองนะ เกมนี้มันเพิ่งเปิดมาใหม่ๆเลย นี่บวกมา 24 ฮะ ก็ประมาณนี้นะ เล่นเชิญเพื่อนได้นะครับ เล่นแล้วก็เชิญเพื่อนได้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเลย ส่วนสร้างห้องก็สร้างได้นะ นี่ ต่างๆนะฮะ สร้างได้ เชิญเพื่อนเล่นด้วยกันได้ อ่ะ วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ในของตัวเกม MFT เกมอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อไว้ให้แล้วกัน ลืมละ เมื่อกี้เพิ่งพูดเอาไว้เองนะ ก็เราประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาเล่นได้นะครับ ส่วนการจะแลกเงินต้องไปสมัครในของกระเป๋า MetaMask นะ การที่จะเอาเหรียญ MFT ไปแลกเป็นเงินบาท ซื้อค่าขนมต่างๆ ต้องสมัครกระเป๋า MetaMask นะครับ ก็วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามและรอคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ